ครับวันนี้จะมาแนะนำการแก้ปัญหาเวลาเปิดเน็ตแล้วเน็ตไม่ขึ้นนะครับ ไม่ขึ้น H บวกไม่ขึ้น 4G นะครับ ไม่ขึ้น 5G นะถ้ามือถือรองรับเนาะนะครับเนี่ยเปิดเน็ตเรียบร้อยนะครับ ถ้าอาการนี้เราจะแก้ปัญหายังไงนะครับ ผมลองเปิดปิดเน็ตให้ดูก่อนนะตอนนี้นะครับ เปิดเน็ตเรียบร้อย มือถือเครื่องนี้ใส่ซิม True นะครับ ใส่ซิม True เปิดเน็ตแล้วลองเข้าดูเนี่ยครับ มันก็จะบอกว่าไม่พบเครือข่ายไม่พบอินเทอร์เน็ตนะครับ ออฟไลน์อยู่ โอเค การแก้ปัญหาเบื้องต้นให้ท่านไปที่ตั้งค่านะครับ ไปที่ตั้งค่า จากนั้นนะครับ หาคำว่าการเชื่อมต่อเครือข่ายนะครับ เลื่อนออกมาเนี่ยครับ เครือข่ายเพิ่มเติมตัวนี้ มันแล้วแต่รุ่นนะครับ แล้วแต่มือถือแต่ละรุ่น หาคำว่าอินเทอร์เน็ตให้เจอนะครับ จากนั้นเนี่ยครับ กดเข้าที่เครือข่ายมือถือ เสร็จแล้วให้ไปดูคำว่า access point หรือบางเครื่องมันจะเขียนว่าจุดเชื่อมต่อนะครับ เนี่ยตัวนี้ชื่อ access point พอเรากดเข้าไปเราจะเห็นว่ามันจะมีการตั้งค่าเครือข่ายเนี่ยครับ ตอนนี้เครื่องมันตั้งค่าปกตินะที่ดู แสดงว่าปัญหาไม่ได้เกิดจากตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการลองลบทิ้งนะครับ ลองลบทิ้ง แล้วทำการรีเซ็ตค่าพื้นฐานให้มันรีเซ็ตค่าใหม่นะครับ มือถือรุ่นใหม่เนี่ยมันจะสั่งรีเซ็ตค่าเครือข่ายได้นะครับนี่แบบนี้เนี่ยครับ ตอนนี้ขึ้นมาปกติแล้ว แต่ก็ยังเล่นเน็ตไม่ได้นะ เปิดเน็ตแล้วยังไม่ได้นะครับ ลองเปิดปิดใหม่ดิ โอเค ในการแก้ปัญหานะครับ ถ้าเราดูที่ชื่อ access point หรือจุดเชื่อมต่อแล้วยังไม่ได้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ลองปิดเปิดโหมดเครื่องบินดูนะครับ ลองเปิดปิดโหมดเครื่องบินให้มันรีเซ็ตซิมนะครับ การเปิดปิดโหมดเครื่องบินคือการเปิดปิดซิมนั่นเองนะครับ โดยที่เราไม่ต้องปิดเครื่องนะ ลองปิดโหมดเครื่องบินแล้วก็ลองเปิดใหม่อีกรอบหนึ่งโอเคเนี่ยครับ ลองดูได้ไหม ปรากฏว่ายังไม่ขึ้นนะครับ ถ้าทำตามนี้แล้วยังไม่ขึ้นทำยังไงต่อทีนี้ เราจะลองเปิดปิดการทำงานของซิมโดยรหัสนะครับ ซึ่งปกติเนี่ยซิมทั้งไม่ว่าจะเป็น AIS นะครับ DTAC TrueMove มันจะมีรหัสเปิดปิดเครือข่ายของซิมนะครับ เปิดปิดเน็ตของซิมนั่นเองนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะเอารหัสตัวนี้มาลองกดดูนะครับ โดยไปที่การโทรแบบนี้นะครับ ให้กดตามนี้นะถ้าเป็นของ True นะครับ ส่วนของยี่ห้ออื่นก็ดูใต้คลิป ดอกจัน 902 ดอกจัน แล้วก็ 01 แล้วก็สี่เหลี่ยมนะครับ แบบนี้ จากนั้นกดโทรออกครับ ตัวนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ในกรณีที่เราทำตั้งแต่แรกไม่ได้นะ แต่ปกติเนี่ยการกดรหัสแบบนี้จะไม่ค่อยได้ทำหรอก เพราะว่าแก้ปัญหาแค่ชื่อ access point มันจะได้ละหลังจากเรากดรหัสนะครับ มันบอกว่ารอประมาณสัก10วิ แล้วให้เรา restart นะครับ ผมจะไม่ restart นะ ผมจะกดโหมดเครื่องบินเหมือนเดิมนะครับ เพื่อเปิดปิดซิมใหม่ ตอนนี้มีข้อความมานะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับว่าเน็ตเราจะได้ไหม หลังจากเปิดโหมดเครื่องบินแล้วลองปิดลงนะครับ ให้ซิมกลับมาทำงานเหมือนเดิม โอเค ดูว่าเน็ตที่เรา กดรหัสเมื่อสักครู่นี้จะได้ไหมนี่มาแล้วนะครับเห็นไหม นะครับตอนนี้ขึ้น H บวกแล้วนะครับ จะขึ้น H บวกหรือ 4G นี่จะขึ้นอยู่กับตัวรับสัญญาณของมือถือด้วยนะครับตอนนี้เราลองเข้า YouTube ดู เนี่ยครับปรากฏว่าเน็ตมาแล้วเห็นไหม นะครับตัวที่เราทำเมื่อสักครู่นี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จ นะครับ ลองเข้าช่องที่ผมทำดูนะครับพิมพ์คำว่าสอนออนไลน์ ถ้าไหนที่มาเยี่ยมชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับนี่พิมพ์คำว่าสอนออนไลน์ท่านจะเจอตรงนี้นะครับโลโก้สอนออนไลน์กดเข้าไปตรงนี้ นะครับแล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับเวลาผมลงคลิปก็จะได้แจ้งเตือน นะครับเนี่ยไปที่หมวดวิดีโอจะเห็นว่าวิดีโอที่ผมลงนี่ ตอนนี้ 2,000 กว่าคลิปแล้วนะครับเป็นความรู้ล้วนๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการแก้ปัญหามือถือทุกอาการเลย นะครับ การแก้ปัญหาเครื่องค้างเครื่องติดรหัสเครื่องติด Gmail นะครับ เนี่ยท่านสามารถเข้าไปดูได้ตรงนี้นะครับไปศึกษาหาความรู้ได้ โอเคก็น่าจะเป็นประโยชน์นะสำหรับท่านไหนที่มาเยี่ยมชมนะครับเนี่ยตอนนี้ ก็เรียบร้อยนะครับใช้งานได้ปกติแล้ว โอเคครับขอบคุณครับ